พวกเราอ่ะไปหาเรือล่องที่ทะเลสาบกันเถอะท่านยอดฝีมือ
นางชวนข้าไปล่องเรือที่ทะเลสาบ นางต้องมีใจให้กับข้าแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปที่ทะเลสาบกันเลยดีกว่านะ ข้ากับแม่นาง เตี่ยเหวงยีก็ไปด้วยกัน
ท่านยอดฝีมือไม่ต้องเกรงใจ ดูสินั่นพวกเราใกล้ถึงแล้ว
นี่ไงเรืออยู่ตรงนี้แม่นางตามข้ามาเลย เอาล่ะ
แปลกจริงทำไมไม่มีคนที่เรือเลยนะ
อ้าวแล้วคนพายเรือนะหายไปไหนล่ะ คนพายเรือไปอยู่ที่ไหนเหรอ ทำยังไงดีล่ะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบกับแม่นางผู้งดงามขนาดนี้ และนางดูจะเป็นคนที่มีอำนาจในเมืองแล้วก็เป็นจอมยุทธเหมือนข้าด้วย หัวใจของข้ารู้สึกดีขึ้นมาอย่างมาก เฮ้ย แล้วแกเป็นใครวะเนี่ย แกมายืนซ้อนอะไรข้าเนี่ย ฮะ หุย คนกำลังโรแมนติกเลย มายืนซ้อนอะไรแถวนี้ เฮ้ย บางครั้งคนเราเวลาเขินก็ทำตัวไม่ถูกนะ เขินจนอยากกระโดดลงไปว่ายน้ำ รู้สึกร้อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่า โอ้โหแล้วนะ เอาหมาลงไปในน้ำ เฮ้ยแม่นางก็เห็นคนเอาหมาลงไปในน้ำอ่ะ ข้าตะโกนเรียกคนเรือก่อนไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะ และในตอนนั้นเองก็มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินมาหาข้ากับแม่นางเตี่ยวเหวงยี่ เฮ้ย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 พวกเจ้าอยากจะไปล่องเรือกันหรือเปล่า ข้าน้อยอะนามว่าโอเสี่ยวป้อนะ พวกท่านพี่อะมีอะไรให้ก็บอกมาเลยเดี๋ยวจัดการเองนะ เดี๋ยวจ่ายเงินมาก่อน จ่ายเงินมาก่อนละกัน เดี๋ยวพาไป เอาล่ะนะ นี่ข้านะเป็นคนพักยาจกนะ ถ้าพวกเจ้าทั้งสองต้องการล่องเรือแล้วก็จ่ายเงินมาซะดีๆเลย เอามาสิ เอาเงินมาก่อน เดี๋ยวพายเรือเองแหละ แป๊บเดียวเองก็ถึงแล้ว มามามา เฮ้ย ข้าจะจ่ายเงินให้กับคนคนนี้ไว้ใจได้ไหมเนี่ย ยังไงก็จ่ายเงินไปก่อนก็แล้วกันนะ ช่วยไม่ได้อะฉันก็อยากนั่งเรือกับแม่นางนี่นะ อ้าว แล้วพอจ่ายเงินให้แล้วไอ้ขอทานนั้นมันวิ่งหายไปเลยอะนี่มันเชิดเงินพวกเรานี่แม่นาง แย่ นี่ท่าน ถ้าเป็นคนพายเรือเหรอ แล้วเมื่อกี้มีพระกยาจกบอกว่าเขาจะช่วยพายเรือให้เราอะ
เอ้ยนางหนูโดนหลอกซะแล้วละนั่นขอทานมันหลอกเฉิดเงินพวกเจ้าไปมันโกงน่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ พวกนั้นหลอกเงินต้มตุ๋นทั้งๆที่มันไม่ใช่คนพายเรือจริงๆอะนะ
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องห่วงนะแม่นางข้าจะไล่ตามมันเอง โหยโจรกระจอกนั่นอยู่ไหนนะ ไอโอเสี่ยวป้อมานี่อยู่นี่เลยนะ แกนี่ เดี๋ยวข้าจะไปตามมันนะ ไม่ต้องกลัวนะแม่นาง
เออถ้าอย่างนั้นก็ฝากด้วยนะท่านจอมยุทธ
เฮ้ยไอโอเสี่ยวป้อ นี่แกเอาเงินไปเหรอเมื่อกี้ตั้ง3 บาทเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอโอเสี่ยวป้อ เฮ้ยโถอะไรกันนะท่าน เฮ้ยท่านไม่เห็นใจคนยากคนจนนะ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะเอาเงิน3 บาทที่เอาไปเนี่ย ก็ออกมาต่อสู้กับข้าก่อนดิ โหยคนนี้เนี่ยมันสามหาวจริงเลย แกนะแกบังอาจขโมยเงินตั้ง3 บาทของฉันไป เดี๋ยวข้าจะต้องจัดการไอ้ขอทานให้มันหลาบจำซะก่อน แกนี่มันพวกลักเล็กขโมยน้อยจริงๆนะ จากที่จัดการกับโอเสี่ยวป้อเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรแต่เป็นแค่คนยากจนก็เท่านั้น แต่ยังไง3 บาทนี้ข้าก็ต้องได้คืนนะ หลิวหูฮวง รังแกผู้อื่นกลางวันแสกๆแบบนี้แต่ใจกล้าไปหน่อยแล้วนะที่กล้าต่อยตีกันแถวนี้ในกลางเมือง อ้าวศิษย์พี่ทีเฮียแต่ว่าเจ้าหมอเนี่ยเป็นนักต้มตุ๋นนะเขาหลอกเจ้าอย่างนั้นเหรอใช่นะสิศิษย์พี่ทีเฮียงถ้าเขาไม่ใช่นักต้มตุ๋นเขาจะหนีข้าไปทำไมล่ะศิษย์พี่ เดี๋ยวนะมันหนีไปแล้วอ่ะข้าต้องไปตามมันก่อนนะไอ้เจ้าโอ้เสี่ยวป้อแกเอาเงิน3 บาทของฉันคืนมาเลยเดี๋ยวนี้เลยนะ คนจะไปนั่งเรือเที่ยวกับผู้หญิงซะหน่อยมาดันมาขโมยเงินเราซะได้มาหลอกเชิดเงินเรา เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันไปทางนั้น ข้าเห็นพวกเจ้าไล่ตามกันจนเหนื่อยข้าก็เลยมาขัดขวางเอาไว้ออกแรงเท่าไหร่หรอกนะท่านยอดฝีมือก็ไม่ต้องทำเป็นคนอื่นคนไกลไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะ เวลาและชะตาลิขิตก็คงถึงคราวเคราะห์ของพวกเจ้าข้าตึงแชร์วงจากสำนักตึงมุงนะ ยินดีที่ได้รู้จักกับพวกเจ้าก็แล้วกันนะเรียกข้าว่าตึงแชร์ทวงได้เลย ที่แท้ก็ตระกูลตึงแชร์นั่นเองนะพึ่งพาได้จริงๆเลยเจ้ากระยาจกนั่นว่าแต่ทำไม เจ้ากระยาจกนี่เจ้าขอทานจะต้องมาหลอกผู้คนด้วยเหรอมาหลอกศิษย์น้องของข้าทำไม นี่มีเรื่องลำบากอะไรแล้วก็ได้พบเด็กน้อยที่น่าสงสารบอกว่า โอเสี่ยวป้อนพยายามหาเงินแล้วก็มาเลี้ยงดูครอบครัวที่กำลังแล้วก็ยากจนขนาดนั้นข้าก็เลยคิดว่าเงินแค่3 บาทนี้ให้มันไปก็ได้ ถ้างั้นโอเสี่ยวป้อนเงิน3 บาทนี้เจ้าเอาไปก็แล้วกันนะข้าเห็นว่าครอบครัวขอทานนั้นกำลังลำบาก
ท่านจอมยุทธท่านเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆเลย
เฮ้ยท่านเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆเลยนะท่านจอมยุทธ เงินแค่3 บาทไม่เป็นไรหรอกนะแค่ไปรักษาคนป่วยคนไข้อะข้าก็ไม่ได้งกอะไรมากมายอยู่แล้วแค่3 บาทเองอะขอบคุณมากๆเลยนะที่ให้เงินข้าตั้ง3 บาทอะ
โอ้เสี่ยวป้อผู้นั้นขโมยเงินคนรวยมาช่วยคนจนไม่ใช่ความผิดของพวกเขา แต่ว่าเป็นเพราะว่าบ้านเมืองที่เจริญแล้วแต่ก็ยังมีคนอดอยาก นี่ก็เป็นความผิดของราชสำนักด้วย ดูแลประชาชนไม่ดีพอนะนะ
แม่นางทำไมพูดเศร้าใจเช่นนั้นล่ะถ้าหากไร้เรื่องอยุติธรรมอ่ะศิษย์สำนักยุทธจักรจะไปช่วยใครได้อีกเล่า มีนี่เจ้าพูดเรื่องเจ้าเนี่ยฮะ ข้าเห็นว่ายอดฝีมือศิษย์สำนักแห่งยุทธจักรนะพวกเราทำไมไม่มาประลองฝีมือศิลปะการต่อสู้กันจะได้ทดสอบความแข็งแกร่งล่ะพวกเจ้าคิดว่ายังไงล่ะท่านยอดฝีมือท่านนี้ ไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ยมันคิดจะมาลองดีกับข้าในลานประลองอย่างนั้นเหรอ ก็ได้เดี๋ยวจะเป็นคู่ปรับให้กับมันเอง นี่เนี่ยหาเรื่องได้ใช่ไหมฮะอยากจะประลองฝีมือมากก็โดนเข้าไปเต็มๆเลยเป็นไงล่ะให้มันรู้กันไปเลยว่าข้าน่ะไม่ยอมแพ้ใครหน้าไหนทั้งนั้นเนี่ย โดนเข้าไปซะบ้างได้รู้สึกนี่นี่ไงนี่ไง เฮ้ยแม่นางท่านนี่ก็ฝีมือใช่ย่อยเหมือนกันนะใช่เล่นนะข้าขอนับถือฝีมือของท่านนะนะ เฮ้ยแม่นางพื้นฐานวิทยายุทธของแม่นางเนี่ยถือว่าดีใช่เล่นเลยนะถ้ามันฝึกฝนนะก็คงจะแข็งแกร่งกว่านี้อีกนะ พี่ตึงท่านก็ชมข้ามากเกินไปแล้วข้าเองก็อยากจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นท่านพอจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมล่ะที่ทำให้แข็งแกร่งขึ้นน่ะ ข้าก็พอจะมีอยู่สองอย่างนะก็คือท่านต้องเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมแล้วก็รวดเร็วว่องไวนะ ขอบคุณพี่ตึงมากที่สั่งสอนข้าได้จดจำเอาไว้ในการฝึกฝนตนเอง หลังจากข้าได้เจอกับพี่ตึงแชทวง ข้าก็คิดจะเดินทางต่อไปกับแม่นางเตียวเหวงยี่
นี่ท่านยอดฝีมือเมื่อครู่มีคนมาบอกว่าเขากำลัง นี่ท่านยอดฝีมือเมื่อครู่มีคนมาบอกข้าว่าเขากำลังรอเจ้าอยู่ที่ท่าเรือ
คนคนนั้นชื่ออะไรและเขาหน้าตาเป็นยังไงกันเหรอฮะอาหนวน
เขาอะแซ่ตึงแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรอะนะเขาเป็นคนที่ดูสง่าแล้วก็พูดจาท่าทางมีการศึกษาพอสมควรเลยอะ ดูเหมือนว่ายอดฝีมือต้องมีม้าดีๆนะเอางี้ละกันนะ ข้าให้ม้าท่านไปก็แล้วกันเนี่ยม้านี่ก็คือโซ้ยหวยนะเป็นม้า ที่ดีมากเลยอะท่านเอาไปขี่ก็แล้วกันนะ
อ้าวนี่เป็นม้าของเจ้าเองเหรอใช่ม้าของเจ้าจริงๆนะเนี่ยนึกว่าเจ้าไปขโมยใครเขามาซะอีกอะ
ใช่สินี่เป็นม้าสีเทาตัวน้อยๆข้างกายข้าแต่ว่ามันจำทางเก่งมากเลยนะท่านเอาไปใช้ก็แล้วกัน คือไม่ว่าเส้นทางจะคดเคี้ยวเพียงใดในยุทธภพอะถ้าพามันไปอะมันก็ทำตัวดีๆกับมันหน่อยมันก็จะเป็นพาหนะให้กับท่านได้ขี่นะ
ได้เลยขอบคุณมากนะศิษย์น้องขอบคุณเจ้าจริงๆนะอาหนวน
มีคนรออยู่ที่ท่านที่ท่าเรือนะท่านต้องรีบไปอะมีคนบอกว่าอย่างนั้นน่ะ
แม่นางเตี่ยเวงยี่เดี๋ยวเราไปที่ท่าเรือกันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะขี่ม้าไปดีไหมแม่นาง
ได้สิถ้าจอมยุทธถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ขี่ม้าไปด้วยกันเลยละกันนะขี่ม้าเคียงข้างกันไปที่ท่าเรือแบบนั้นน่ะ ของข้าเป็นม้าสีขาวตัวนี้นะและนั่นก็เป็นม้าของท่าน
ได้เลยแม่นางไม่รู้ว่าใครที่รอพบเราอยู่ที่ท่าเรือกันนะถ้ายังไงก็ ลองไปดูที่ท่าเรือก่อนดีกว่าก็แล้วกัน จริงสิแม่นางเหวิงยี่อาจจะรู้ว่าใครกำลังรอพวกเราอยู่ที่ท่าเรือนะเจ้ารู้หรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้ข้ายังนึกไม่ออกเลยว่าใครอ่ะแต่ว่าที่ท่าเรือนั้นก็ไม่ได้ไกลสักเท่าไหร่นะขี่ม้าคู่เดียวก็คงจะไปถึงแล้วล่ะเดี๋ยวก็รู้เองว่าเขาเป็นใครอ่ะ
เออเจ้าม้าโสยฮวยเนี่ยให้ความรู้สึกไม่เลวเลยนะเวลาที่ได้ขี่มันนะ
ศิษย์น้องจากสำนักดาบเทวะคนนั้นที่ให้ม้าเราก็ช่างใส่ใจคนอื่นเสียจริงนอกจากจะมาส่งข่าวแล้วก็ยังให้ม้าใช้ด้วย
นั่นน่ะสิไม่นึกเลยว่าศิษย์น้องจากสำนักดาบเทวาจะให้ข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือพวกเรานะใจวันหลังที่เจอกันอีกข้าคงต้องเลี้ยงศิษย์น้องนางซะแล้วล่ะนะ แต่เมื่อข้ามาถึงข้าก็ได้เจอหัวหน้าทหารเหลียวอยู่ที่นี่ เฮ้ยพวกเจ้าออกไปหมดเลยพวกเจ้าไม่รู้เรื่องไงว่าข้าเนี่ยครองพื้นที่พวกนี้หมดแล้วในฐานเรือแห่งนี้นี่
นี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ อาณาจักรในใต้หล้าปกครองโดยกษัตริย์ แต่ธรรมชาติไร้ซึ่งขอบเขตและเขตแดน จะมีที่ใดที่พวกเจ้าเป็นเจ้าของได้ยังไง
เฮ้ยนี่พวกเจ้าอีกแล้วเหรอพวกเจ้ามาหาเรื่องทหารเหลียวทำไมกันล่ะเนี่ยพวกแกนี่ นี่พูดจาสามหาวเกินไปแล้วนะ คนที่แพ้ไปแล้วพวกเจ้ายังจะกล้าพูดอะไรอีก เฮ้ยแต่ข้าเป็นหัวหน้าทหารนะเว้ยเรื่องที่ลงเตี้ยมาฝีมือคนพวกนั้นก็ได้เท่านี้แหละ พวกมันน่ะไม่ให้ความเคารพกับองค์หญิงของอาณาจักรเหลียวของเราอะนะ ข้าก็คือหัวหน้าของทหารเหล่านี้เอง แอร์ลุกลาง ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องสั่งสอนพวกเขาสักหน่อยแล้วนะ ที่หาเรื่องทหารของเราอะ รับทราบเลยนายหญิงเดี๋ยวจัดการพวกมันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยแม่นางเตี๋ยวเวงยี่หลบอยู่ข้างหลังข้าก่อนนะเดี๋ยวข้าจะปกป้องท่านเอง ไอ้พวกทหารพวกนี้มันหาเรื่องเราอ่ะพวกทหารเหลียวอ่ะ แล้วก็ยังมีหัวหน้าของมันที่เป็นผู้หญิงอีกเดี๋ยวข้าต้องจัดการมาก่อนนะแม่นางระวังด้วย
ถ้าจะจัดการก็จัดการด้วย ไม่ใช่เอาแต่กระโดดอะข้าต่อสู้จนจะไม่ไหวแล้วนะ
ข้ามาช่วยแล้วแม่นางเตี๋ยวเหว่งยี่ ไอ้พวกทหารนี่ทำไมต้องมาหาเรื่องเราด้วยอ่ะนึกว่าจะเป็นคู่ปรับกับข้าได้หรืองั้นเหรอเจอนี่หน่อยเป็นไง ไม่นานระวังนะเดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บไปด้วยเดี๋ยวข้าจะฆ่าไอ้หัวหน้าทหารเหลียวคนนี้ก่อนเอง นี่นี่ เฮ้ยแต่พวกทหารเหลียวนี่ก็ฝีมือใช่เล่นเหมือนกันนะ ตัวมันใหญ่ด้วยดิ ข้าเกือบจะสู้มันไม่ไหวอะตอนที่ได้ประลองกันอะ
ฝีมือก็พอตัวเลยดิ ข้าคงจะต้องเอาจริงกับเจ้าพวกนี้ซะแล้วละสิ
อย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่เลยเพิ่งทำอย่างนั้นเลยแอร์ลูกลวง
อย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นก็น้อมรับคำสั่งองค์หญิง พวกเราถอยไปก่อน ถอยกลับเดี๋ยวนี้
เฮ้ยดูเหมือนว่าพวกนั้นจะถอยกลับไปแล้วนะแม่นางเตี่ยเวงยี่ดูเหมือนว่าเจ้านายมันอาจจะเรียกกลับเรือไปแล้วอะ แต่ไม่รู้ว่าพวกเหลียวเนี่ยเป็นใครกันแน่แล้วเจ้านายของเขาเป็นใคร ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัวเลยอะ และนี่แม่นางเตี่ยเวงยี่เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรมากไหมได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าอะ
ข้าไม่เป็นไร แต่ผู้หญิงคนนั้นหรือว่าจะเป็นแอร์ลุกก่างยอดฝีมืออันดับหนึ่งของราชวงศ์เหลียวกันนะ เป็นหัวหน้าทหารใหญ่อะ เป็นยอดฝีมือที่น่ากลัวทีเดียว
ทำไมคนพวกนั้นถึงมีระดับยอดฝีมือแบบนั้นกันน่ะ
เกรงว่านี่จะเกี่ยวข้องกับการประชุมที่หอกังวานนะสิท่านยอดฝีมือ พวกเราต้องระวังตัวให้มากกว่าเดิมนะ
แน่นอน เอ๊ะ ทางนั้นมีเรือกำลังลอยมาด้วยนะอ้าวนี่พวกพี่ตึงแชปังนี่
หัวหน้าพรรคตึง
ที่แท้เจ้าก็คือตึงแชปังหัวหน้าพรรคยอดสวรรค์นั่นเองอะนะ พี่ตึงข้ามีจดหมาย จากศิษย์พี่ใหญ่เฮียบไข่ของข้าเขาต้องการที่จะมอบให้ท่านกับมือ เออ ต้องขอบคุณศิษย์น้องมากนะที่มาส่งจดหมายอ่ะขอบคุณจริงๆเดี๋ยวข้าจะเก็บรักษาจดหมายนี้อย่างดีเลยนะ
นั่นก็คือท่านหัวหน้าพรรคยอดสวรรค์หนึ่งในสองมหาอำนาจในใต้หล้าหัวหน้าพรรคยอดสวรรค์ตึงแชปัง เจ้าคิดว่าอย่างไรบ้างที่ได้พบกับเขาอะ
ความจริงแล้วข้าก็ดูเขาไม่ออกหรอกนะว่าเป็นคนยังไงอ่ะแม่นาง แต่เขาก็เป็นวีรบุรุษนะแล้วก็ท่าทางน่าจะเป็นมิตรอ่ะมั้ง
ยังพอมีเวลาอีกสักพัก ท่านน่ะไปดูการแสดงพิณก่อนจะเริ่มไหม ท่านยอดฝีมือลองเดินชมรอบๆก่อนก็แล้วกันนะ กว่าการแสดงพิณจะเริ่มอะนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรวมตัวกันที่หอกังวานก็ได้อะ ท่านไปเดินชมรอบๆกับข้าก่อนสิ
แม่นางเตี่ยวเบงยี่ชวนข้าไปเดินเล่นอีกแล้วอ่ะแม่นางต้องมีใจให้ข้าแน่ๆเลย